กลับมาดูภาพช้านะครับ ยกแรกนี่ครับ จังหวะเตะกวาดของบัวขาวครับ
เห็นกวาดลานนะครับอันนี้
ครับ แล้วดูวางแข้งขวาพี่สามารถนี่ถือว่าเตะถูกวิธีเลยนะ
ครับ
เหวี่ยงมาจากหัวไหล่สะโพกแล้วก็บิดใช้หน้าแข้งเตะนะไม่ได้ใช้หลังเท้าเตะแล้วดูช็อตนี้ครับ โอ้โหแฟนๆคลับของบัวขาว ลุ้นกันต่อยกที่2ครับพี่ครับ
ครับผม มาดูว่าวันนี้ บัวขาวเจ้าลูกไหนมาเผด็จศึก นักชกจากรัสเซียนะครับ
ครับ อาหารไทยวัฒนธรรมไทยมวยไทยสาวไทย ประเพณีไทยดีๆเราต้องค่อยช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์ครับ
ป้าบ
งดงามเหลือเกินครับอาวุธของบัวขาว เล่นทั้งพับนอกเล่นทั้งพับในแม่นักมวยจากรัสเซียนี่ไม่กลัวครับบอกว่าเตะมันเลยครับหน้าขาท้าทายชี้ชวน
บัวขาวต่อยอย่างนี้นะครับถึงจะได้เป็นขวัญใจคนไทยนะฮะ
นี่ครับ ไม่ประหยัดอาวุธนะครับใส่อย่างเดียว จัดเต็มจัดหนักครับดูครับ จัดกี่ครั้งก็ถูกใจครับสาวใต้ส่งข้อความมา
ฮะ
นี่ครับดูศิลปะการออกฮะ
นี่ต้อง
หมายคู่ครับพี่สามารถ
ครับ
มาพร้อมๆกันครับฮุกซ้ายแข้งซ้าย
ปั๊บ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  สังเกตดูนะครับบัวขาวนี่ออกอาวุธเนี่ยจะไม่ออกทีเดียวนะฮะ
ครับ
พอเข้าปั๊บจะออกต่อเนื่องตลอดฮะ
ถ้าเป็นมวยสากลก็เบิ้ลหมัดเลยนะครับ
ฮะ
ต่อยหมัดเดียว2 ครั้งครับลำตัวแล้วขึ้นบน สุดยอดจริงๆครับบัวขาว อย่างที่พี่สามารถเรียนไว้ครับเขาเลยกลายเป็นนักมวยที่ครองใจแฟนๆครับเพราะว่าออกอาวุธแต่ละครั้งดูครับโอ้โหรัสเซียก็ต้องชมครับพี่สามารถบวกด้วยครับ
ปั๊บ แลกกันไปเลยนะครับ
จะไม่ครองใจแฟนๆได้อย่างไรครับดูครับ
ดูการออกอาวุธนะครับ อยากจะเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างบัวขาวต้องออกอาวุธแบบนี้นะครับ ยกไปเรื่อยฮะ
ต้องชมรัสเซียพี่สามารถโดนเยอะแต่ว่าหัวใจสุดยอดจริงๆครับโอ้
รัสเซีย ผลโอ้ย ยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร
โดนนับเลยครับ
ยังสู้ต่อนะครับ
มีค้อนเล็กน้อยครับ เริ่มค้อนบัวขาวครับโอ้โหจัดหนักเหลือเกิน
บัวขาวร่างกายดีนะครับยังไม่มีอาการเหนื่อยเลย รัสเซีย ตัวนี้ทนนะครับ โดนเยอะนะครับนี่
พยายามจะสับศอกสู้เหมือนกันครับดูครับ พยายามจะเจาะทั้งพับนอกพับในเน้นไปเรื่อยๆครับบัวขาว อย่าพลาดนะครับโดนบวกหล่นนี่มีโอกาสเหมือนกัน
อย่าลืมนะครับระวังตัวไว้ด้วย
ไม่แน่ครับไม่แน่โอ้ย
โอ้ยคอแทบหักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วครับมาร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงครับ
โอ้ยโอ้ย
บัวขาวเล่นแรงแล้วครับเล่นแรงเล่นแรงเรียบร้อยครับโอ้โหทั้งแตกทั้ง
โอ้ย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  ทนไม่ไหวครับทนไม่ไหว
โอ้ยแตกเยอะด้วยครับแม่
ต้องต่อยแบบนะครับ
โอ หนักมากครับทั้งแตก
แตกด้วยนะครับ
ทั้งร่วงครับ
ต้องต่อยแบบนี้นะครับถึงจะเป็นขวัญใจคนไทย
ดูครับบัวขาวขึ้นไปอยู่บนนู่นเลยครับ
ระวังนะครับบัวขาวระวังนะครับ
โอ้โห ขึ้นไปยืนบน แม่มุมเชือกเลยครับ โอ้โหเด็ดขาดมากครับบัวขาว นี่ครับความยิ่งใหญ่ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ครับนักชกรัสเซียแตกด้วยนะครับโอ้โหพี่สามารถครับดูแผลครับ
แตกด้วยนะครับแตกยาวด้วยนะครับ
บาดแผลค่อนข้างจะยาวนะครับ โอ้โหเด็ดขาดมากไปดูภาพช้าก่อนนะครับดูจังหวะสาวกำปั้นใส่ครับ
ป๊าบโอ้โหคอแทบหักนะครับลูกนี้ป๊าบนี่
มาเป็นชุดเลยครับ
สังเกตดูนะครับบัวขาวเนี่ยถ้าออกอาวุธเข้าเป้าปั๊บจัด
นี่ครับแตกลูกนี้พี่สามารถครับโอ้โห
แตกลูกนี้ครับ
ศอกขวางัดขึ้นไปครับ
เห็นไหมครับบัวขาวเวลาออกอาวุธเข้านี่คือจะต่อเนื่องตลอด
นี่ครับ ก็ภาษามวยเขาบอกว่าฉายเป็นชุดเลยครับอย่างนี้
นะ
ต้องชื่นชมครับรัสเซียเองนี่ครับ บัวขาวก็ ชูพระบรมฉายาลักษณ์เลยครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สม ต่อยแบบนี้ สมที่จะเป็นขวัญใจคนไทยนะครับ
ครับนี่ครับแฟนๆนี่ยืนทั้งสนามเลยครับ
ครับ
ยืนปรบมือให้กับบัวขาวครับ โอ้โหเด็ดขาดมากครับบัวขาว ก็คงจะสะใจแล้วครับ
And the winner is from Thailand บัวขาว ป.ประมุข
เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดมากเลยครับบัวขาว ถล่มคู่ต่อสู้หลับในยกที่2นะครับ
เอาละครับ เชื่อว่าในใจของผู้ชายคนนี้เนี่ยมีเรื่องอยากจะบอกพวกเรามากมายครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสคุยกับเขาบัวขาวครับ
ก็ไปขอโทษขอโพยแล้วก็คงจะมีอะไร
ขอต้อนรับกลับสู่สังเวียนครับ บนเวที
เป็นในใจ
ระบายความ
นี้
นิดนึงครับ
ในใจฮะ
คุณเกือบจะไม่ได้ขึ้นมาทำการต่อสู้แล้วและในที่สุดคุณก็ได้มาทำมันคุณรู้สึกไงครับ
ก่อนจะ เดินออกมานั้นน้ำตาโอ้โหพี่
น้ำตาคอฮะ
บอกกับพวกเราคนไทยทั้งประเทศหน่อยครับ
สามารถครับ เราเองก็อึ้งไปเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ก็น้ำตาคออยู่นะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้บรรยายฮะ ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าครับพี่สามารถ
อัดอั้นตันใจมากนะครับ
น้ำตาไหลแล้วนะครับน้ำตากั้นเอาไว้ไม่อยู่ครับ
เขาร้องไห้ครับ
น้ำตาของลูกผู้ชายครับ
ผมเชื่อว่าผู้ชายคนนี้มีความในใจมากมาย
เราเป็นนักมวยแล้วเรารู้อยู่ว่าอารมณ์ของความอัดอั้น
คุณอยากจะพูดอะไรกับพวกเราหน่อยไหมครับ เกือบจะไม่ได้มาชกในครั้งนี้แล้ว
จะรวบรวมกำลังใจพูดได้หรือเปล่าบัวขาว
การชกในครั้งนี้
ไม่กลัวจะ
ผมนึกว่าผมไม่ได้ชกแล้วครับ
วันใหม่
เพราะว่า มีปัญหาหลายอย่าง อย่างที่คนได้รู้ และผมได้ชกวันนี้ผมได้มาชกวันนี้ ผมมีความตั้งใจ ตั้งแต่เดือน ต้นปีใหม่มาแล้วครับ ตอนนั้น มีรายการนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าทุกฝ่ายคงรู้ว่าผมต้องชกรายการนี้อยู่แล้ว แม้กระทั่งค่ายเดิมผม ผู้จัด และในตัวผม และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ได้ตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อจะชกรายการนี้ วันที่ 17 ที่นี้ ที่ผมในครั้งนี้ เพราะผมได้ชกมาในรายการนี้ เพราะว่าผม ได้เป็นแชมป์ ของรายการนี้ของรายการมวยไทยไฟท์และ ผมได้ ถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณบอกกับพวกเราว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม การชกครั้งนี้อาจจะทำให้คุณจะต้องมีปัญหาเรื่องคดีความ แต่คุณจะไม่ทิ้งหน้าที่ของคุณ
ครับ ผมในวันนี้ผมได้ชกในรายการนี้ ผม ไม่ใช่ทำเพื่อผมคนเดียว หรือแม้ใคร ผมทำเพื่อ ประเทศไทยทุกคนจ้องดูผม เฝ้ารอดูผม ผมเลย ได้ชก ในครั้งนี้มันออกมาจากความ ในใจลึกๆที่ผมได้ชกในครั้งนี้ และผม ได้ ชกเพื่อชาวจังหวัดสุรินทร์ และ ชาวสำโรงทาบ และคุณพ่อที่มาดูผมวันนี้ แต่เสียดายคุณแม่ผมเสียไปแล้ว
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ นักสู้จะไม่มีวันละทิ้งหน้าที่ของเขา
ผม ดีใจมาก ที่ผมทำตามฝันที่ผมตั้งใจว่าผมต้องชกวันนี้ให้ได้ ถึงแม้วันพรุ่งนี้ ผมจะต้องติดคุกผมก็ยอมครับ
ขอเชิญคุณพ่อนะครับ และสิ่งหนึ่งที่บัวขาวอยากจะมอบให้กับคุณพ่อของเขา คุณพ่อครับ คุณพ่อเล็งบัญชาเมฆครับ ชายผู้ที่ไม่เคยได้มีโอกาส ชมลูกชายใกล้ๆสังเวียนเลย บัวขาวขอกราบเท้าคุณพ่อบนเวทีครับ บัวขาว ป.ประมุข พี่น้องชาวไทยครับ นักสู้ย่อมไม่ละทิ้งหน้าที่ของเขาขอเสียงกับบัวขาว ป.ประมุข สมบัติบัญชาเมฆ แล้ววันนี้นะครับเวลาสำหรับของการถ่ายทอดสดก็ต้องหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมเกษมสวัสดิ์ปาลักวงศ์นิตยา
และผมแมทธิวดีนฉันทวานิชขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ยังมียิ้มสดใส ก้าว